กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ครับวันนี้ จะมาเก็บผักนะครับ กระถินครับนี่นะครับ ผักกระถินงามงามครับพี่น้องเอ้ยผักจิ้มน้ำพริกนะครับนี่นะครับ งามมากครับกระถินครับ นี่นะครับริมรั้วนะครับผักกินได้หมดเลยครับ ปลอดสารพิษนะครับพี่น้องนี่ครับ เก็บผักกระถินกันครับ จิ้มน้ำพริกยำแรงเด้อพี่น้องครับ นี่นะครับ แซ่บนะครับพี่น้อง เป็นที่แซ่บเลยพี่น้องครับ นี่ครับ นี่นะครับ เก็บไปเรื่อยครับพี่น้องครับ จิ้มพริกยำแรงนะครับ นี่นะครับผักกระถินครับ นี่ครับงามงามครับพี่น้องครับนี่ นะครับ โอ้งามมากครับมีแต่ต้นกระถินเลยพี่น้องครับ งามมากครับนี่ก็ต้นกระถินครับ ว่าจะหาผักตำลึงครับ มีบ่ครับผักตำลึงครับ นี่ครับ เก็บ ยำแรงครับ จิ้มน้ำพริกเป็นแซ่บนะครับพริกปลาทูนะครับ นี่ครับผักตำลึง ผักตำลึงผักตำลึงมีบ่ผักตำลึงนี่ มีแต่ผักกระถินครับ กระถินริมรั้วนะครับพี่น้อง มีแต่กระถินครับ โอ้ยยังบักหลายบักคักให้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ บักคัก นี่นะครับโอ้ยบักคักได้แล้วครับยำแรงครับพี่น้อง ครับ ไม่มีตำลึงครับพี่น้องมีแต่กระถินครับ ไอ้นี่ไม่ใช่ตำลึงนะครับไม่ใช่ครับต้นอะไรก็ไม่รู้ครับนี่
เนี่ยละ16แล้วเห็นไหมเนี่ย เมื่อกี้มันไม่16
ตำลึงตำลึง ไม่มีตำลึงครับโอ้ยเป็นแต่แซ่บฝนตกใหม่ครับตำลึงบ่ขึ้นเด้อพี่น้อง มีแต่กระถินดอกนี่ แซ่บครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับ รับชมคลิปนี้แล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปหาน้ำพริกกินเด้อพี่น้องครับหากินกันนะครับ นี่ครับได้แล้ว